สาม
สวัสดีค่ะเซลมิ่งอีซูซุนะคะ วันนี้เรามาส่งรถใหม่ป้ายแดงลูกค้าที่จังหวัดระยองกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่า เป็นยังไงบ้างติดต่อช่องทางทางไหน
เออพอดีติดต่อแกทางทางเพจค่ะ มันมันเป็นใน เฟซบุ๊กก็คือแฟนหนูอ่ะเขาเขาส่งมาให้เราเขาเขาเจอไอ้เราก็เลยทักไปดูค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอบไวมากก็คือ
ไวมาก
จองออนไลน์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มาบริการเซ็นถึงที่เลย ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะลูกค้า
ง่ายค่ะง่ายมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมาก